สวัสดีครับ วันนี้พ้อข้าวเที่ยงยาม กับข้าวยามเที่ยงครับ
เอาไหนมาติล่ะ
กับเชฟครับ เชฟ
เอามีดมา
เชฟ
เออ อิหยังเนี่ย
เฮ็ดหยังอะ ซะแตกครับมื้อนี้
โอ้ ตำปลาครับ
ตำปลา
ครับ
ปาด ครกกับสาก
โอ้ ได้ส่ำนี่ ชาตินี้กูคือสิบ่ได้เมียดอก
ครกกับสากคือบ่ได้สมดุลกันเลย ไผอยากได้สากใหญ่มาติดต่อ
เชฟเด้อ
เชฟทูนนะครับ เชฟทูน เชฟทูน
กินแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย ซุมปูซุมปุ๋ย ใส่เข้าไป
กับข้าวเที่ยงมีหยังครับมื้อนี้
โอ้ หลายอย่างครับ
เสี่ยง
แม่เป้ง ก้อยไข่
ก้อยไข่มดแดงครับ
ขั่วแม่เป้ง
ขั่วนางเป้งครับ ขั่วนางเป้ง
ชิมก่อน ชิมก่อน
ครกกับสากก็บ่ค่อยอันนี้กันปานใดนะครับ ซ้ำอันเมียน้อยจะเอาผัวของใหญ่นะครับ
เอาหน่อยไหมแม่ น้ำปลา
หมดแล้ว
มันเหมือนดอก อุ้ย เหลืออยู่
เกลือเอาอยู่บ่
เอามาใส่ตายบ่เกลือ
หัวมาของตัวน้อย อย่าเอาผัวของใหญ่
เอาไปใส่หยังล่ะจังซั่น
แต่สิโตนโคกแถวไอ้ตุง
โอ้ย
นี่เด้ นี่เด้
เออ นี่ตำปลาท่านใส่อยู่เนี่ย บักหอย
เออ ก็ยังสิคนที่นี่
เอ้ย เอ้ย เรียกฮอดสากบาดนี้
มันใส่ชูรสหรือเปล่า
ใส่แล้ว
เออ
โอ้ย
มันซ่อนสาก
คักแฮงพี่น้องเอ้ย คักแฮงพี่น้องเอ้ย มันเลียสากพร้อมพี่น้องเอ้ย จักคักบ่คักเว้ย
แซ่บหลายจนได้เลียสาก
โคกนะครับ โคก เบิ่งโคกครับ เบิ่งสากครับ โคกกับสากบ่ค่อยสมบูรณ์มานะครับ
พอดีของบ้านนี้เพิ่นใหญ่
โคกกับสากบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ เอาเลียเบิ่งจักบาท เอ้ย คักแฮงพี่น้องเอ้ย สาก สากเลยพี่น้อง สาก แซ่บจนได้เลียสากครับพี่น้อง เมื่อคืนต้มเป็ดกับใส่เอาซะกุดลุกบ่ขึ้นเลย มันใส่สมุนไพรหยังกระดอกกระเดีย สมุนไพรลุกบ่ได้ ลวกผักบุ้งครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งน้องครับ ลวกผักบุ้งน้อง
น้องไส
น้อง
น้องในหรือน้องหยัง
น้องใน น้องใน โอ้ บ่แม่น อันนี้อัน ขั่วนางเป้ง ขั่วนางเป้ง ก้อยไข่มดแดง
ใส่ละเทได้ใส่ละนี่
นี่เด้
โอ้ย ถ้าบ่มีหม่องเทก็เทลงขี้ดินพุ้น เก็บกินคือไก่นี่
เอา ยกไป ยกไป ยกลงไปพุ้น
แซ่บ ข้าวเที่ยงกันครับพี่น้อง ป้องเข้าไป มาเด้อหล่าเอ้ย
นี่แหละครับ หน้าตาตำปลา
ไอ้กูอยากนะ มันบ่ได้อยากเข้า มันอยากสาก ไอ้ตุง อ่ะ ตุง อ่ะ เลียมันตรงเนี้ย
นี่นะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้หนุ่มแน่
กูได้จำนี่ชาตินี้กูบ่ได้ดอกเมียนั่น ตาย
เอ้ย พี่น้อง ป้องเข้าไป เอ้ย คักแฮง คักแฮง
ลูกเบิ้ง
มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
เดี๋ยวนั่งง่อยกันตอนก่อน